เรียบร้อยครับ
ท่านตุลาการ ท่านอัยการ และหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ครั้งที่สิบในวันนี้นะคะ ดิฉันสายฝนโชชัย คลังจังหวัดระยอง
ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองทั้งสองท่านนะครับท่านรองกันชัย ท่านรองสรายุวรรณนะครับ ท่านผู้บังคับการใน ศาลอุทธรณ์นะครับท่านตุลาการศาลปกครองรวมทั้งหัวหน้าศาลจังหวัดขอบคุณทาง โรงแรมโกลเด้นซิตี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนกับ แปลกหน้า แต่วันนี้มามีความสนุกคุ้นเคยมากนะครับด้วยระยะเวลาที่ได้ลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองนะครับเห็นคนละมิติกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้ได้อำลาทุกท่านไว้ในโอกาสนี้อีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองค่ะ ค่ะนะคะ อย่างที่นายท่านบอกไว้ค่ะ รู้อะไรไม่สู้รู้จักกันนะคะขอไปค่ะเป็นการมอบมอบต่อนะคะภารกิจค่ะ เจ้าภาพสภากาแฟสัญจรนะคะในจังหวัดระยองและสื่อมวลชนจังหวัดระยองขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ค่ะ ในส่วนของกำหนดการนะคะที่จะจัดขึ้นนะคะในวันใดเวลาใดสถานที่ใดนะคะจะมีการอัป Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. ค่ะ เรียนเชิญบันทึกภาพร่วมกันนะคะขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่ได้หมุนเค้กนิดนึงและท่านจะหันมาด้านนี้เรียนเชิญสื่อมวลชน